สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป้ามาคุยกับเพื่อนๆมื้อนี้ป้าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งในสวนนะคะว่าสวนของเราเริ่มจะมีแมลงวันทองบ่นะคะเพื่อนๆป้าจะถ่ายไปแถวนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เบิ่งผลเบิ่งดอกของพุทราไปนำเพราะป้าจะเบิ่งแต่ละต้นไปว่าจะมีแมลงวันทองเข้ามาในสวนเราบ่นะคะช่วงนี้เวลากะจะสี่โมงแล้วค่ะ เป็นเวลาที่แมลงวันทองจะ เห็นพอดีนะคะเพื่อนๆ เห็นแมลงวันทองพอดีถ้าป้าถ่ายไปรอบๆแล้ว ถึงแถวแล้วป้าจะให้เพื่อนๆอ่าเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะว่าป้าเห็นแมลงวันทองในสวนของเขาบ่ค่ะ จ้าเพื่อนๆ ต้นพุทราของเขาจะมีหน่วยบ่เท่ากันนะคะบางต้นก็มีหน่วยที่ เห็นชัดแล้วค่ะเป็นผลอ่อนแล้วค่ะ แต่บางต้นก็ยังเป็นดอกอยู่นะคะเพื่อนๆ อย่างเช่นต้นนี้ก็ยังเห็นเป็นดอกอยู่นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เห็นเป็นดอก ยังบ่ได้เห็นเป็นหน่วยเด้อค่ะเพื่อนๆยังเป็นดอกอยู่เฮาก็ จังเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆว่า เดือนใด จะเป็นหน่วยให้เราเห็นชัดเจนเนาะค่ะทุกต้นช่วงนี้ก็จะมีเป็นบางต้นที่เห็นเป็นผลอ่อนค่ะ จะบ่ได้เห็นทุกต้นนะคะเพื่อนๆ เราจะบ่เห็นทุกต้น อย่างเช่นต้นนี้นะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็จะเห็น ผลอ่อนอยู่ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นผลอ่อนอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ เริ่มเห็นผลอ่อนแล้วก็มีดอกนะคะเพื่อนๆดอกนี่ก็จะเริ่มบานหลายแล้วค่ะจะเห็นเป็นผลอ่อนหลายแล้ว เพื่อนๆก็ เบิ่งไปหลายๆต้นนะคะเพื่อนๆจะแตกต่างกันซ้ำไหนค่ะเพื่อนๆจะเห็นผลอ่อน แค่บ่หลายค่ะเพื่อนๆจะเห็นเป็นดอกซะหลาย แล้วเรามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งที่เป็น พันธุ์ของเหรียญทองนะคะเพื่อนๆพันธุ์เหรียญทองที่ว่าดกหลายๆเพิ่นจะมีลักษณะแบบใด ดอกของเพิ่นนะคะเพื่อนๆนี่จ้า ของเหรียญทอง ดอกเพิ่นก็หลายค่ะหลาย ดอกหลายและผลอ่อนที่กำลังเห็นนี่ก็หลายคือกันค่ะเพื่อนๆเป็นผลอ่อนก็หลายคือกันที่จะให้เราเห็น ค่ะเพื่อนๆ เห็นจะเห็นชัดเจนกว่าแสงทองอยู่ค่ะ สำหรับพันเหรียญทองเดี๋ยวป้าจะพาเบิ่งอีกกิ่งไม้ค่ะเพื่อนๆป้าเห็นเป็นดอกหลายจะพาเพื่อนๆเบิ่ง เห็นเป็นดอกเป็นผลหลายแล้วจ้า ป้าจะถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้หลายแล้วค่ะเกือบทั้งต้นค่ะเพื่อนๆคือลักษณะที่เป็นผลอ่อนนะคะเพื่อนๆ เป็นผลอ่อนที่หลาย จ้าเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ค่ะจะประมาณนี้ละ คือจะเห็นเป็นผลอ่อนหลายแล้วค่ะ สำหรับพันธุ์เหรียญทองนะคะเพื่อนๆเพิ่นก็เป็นพันธุ์ที่ ดอกแข็งแรงเนาะค่ะเพื่อนๆดอกจะแข็งแรงกว่าแสงทองนะคะ ปกติแล้วคุณพ่อเพิ่นก็บอกว่าพันธุ์เหรียญทองนี่จะเป็นดอกที่แข็งแรงกว่าแสงทองนะคะ คือจะจับง่ายกว่ากันดอกแข็งแรงกว่ากันค่ะเพื่อนๆ เวลาป้าถ่ายเพื่อนๆเบิ่งบางเทื่อป้ากะ บ่ได้ขยับเร็วเพราะว่าน้ำพุทรามัน เอ่อก่อเสียป้าไว้นะคะเพื่อนๆป้าว่าจะไปก็ไปบ่ทันได้ก็เลยเป็นซ่าๆเนาะค่ะเพื่อนๆจั่งใดก็คอยเบิ่งไปเด้อค่ะ จ้าสำหรับพันธุ์ของ แสงทองก็จะเป็นแค่ดอกค่ะเพื่อนๆเป็นแค่ดอกผลอ่อนยังบ่เห็นชัดเจนเนาะค่ะเพื่อนๆจะเห็นซ้ำนี่บ่ค่อยหลายเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าบ่มีนะคะก็มีอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้เห็นหลายบ่ได้เห็นชัดคือของเหรียญทองนะคะเพื่อนๆคุณพ่อเป้งเพิ่นบอกว่าพันธุ์เหรียญทองนี่จะดกกว่าดอกแข็งแรงกว่านะคะเพื่อนๆแต่รสชาติจะบ่ดี ทอ แสงทองนะคะเพื่อนๆแสงทองจะมีรสชาติที่ดีกว่า ก็เลยได้มาปลูกสมผสมกันนะคะเพื่อนๆเพื่อจะให้ เกสรผสมกัน จะได้เป็นกิ่งพันธุ์เป็นดอก ที่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปเรียกซื้อต้นพันธุ์นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้อง เอา พันธุ์ที่ผสมกันนะคะเพื่อนๆจะผสมกับพันธุ์พวงทองก็ได้นะคะเพื่อนๆจะเป็นพวงทองก็ได้เพราะป้าเห็นบางสวนมันก็บอกว่าเพิ่นสลับกับพวงทองนะคะเพื่อนๆก็คงจะเป็น ให้เป็นสายพันธุ์ที่ ผสมกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นสายพันธุ์ใดก็คงจะได้คือกันแต่ให้เป็นสายพันธุ์ที่ เอ่อคนละสายพันธุ์นะคะผสมกันจะได้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆจะเอาสายพันธุ์เดียวก็คงจะบ่ค่อยดีเท่าใด คือของป้านี่ก็คือแสงทองกับเหรียญทองนะคะ แสงทองสิบต้นค่ะเพื่อนๆ คุณพ่อเพิ่นจะให้เหรียญทองต้นหนึ่งนะคะ ไอ้ถ้าเพื่อนๆอยากปลูก ถ้าติดต่อกับต้นพันธุ์เพิ่นสำหรับถ้าเป็นเอาของร้านเนาะค่ะเพื่อนๆของร้าน ต้นไม้ร้านขาย ต้นไม้ต้องบอกเพิ่นนำนะคะว่าเพื่อนๆว่าจะเอาสายพันธุ์อื่นปนนำค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะได้สายพันธุ์เดียว มันอาจจะมีปัญหาว่าบ่ดกได้เนาะค่ะเพื่อนๆอาจจะบ่ดก อาจจะเป็นดอกแล้วกับที่จับบ่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆเราต้องปลูกสลับกันนำ ที่ป้าทายมานี่ สำหรับแมลงวันทองก็ยังบ่ทันหลายเนาะค่ะเพื่อนๆก็บ่ค่อยเห็นค่ะเพื่อนๆแต่ก็เห็นอยู่ค่ะประมาณ เอ่อที่ป้าเห็นในสวนสำหรับมื้อนี้ที่ป้าถ่ายมันเห็นประมาณสามตัวค่ะเพื่อนๆเห็นแมลงวันทองอยู่สามตัว แต่ตัวที่เขาบ่เห็นมันก็ต้องมีนะคะเพื่อนๆก็คือป้าเห็นที่ป้าเห็นนั่นคือป้าเห็นไปสามตัวจ้า แต่วิธีการที่ป้าจะ กำจัดก็คือป้าจะ ฉีดฮอร์โมนนะคะฉีดฮอร์โมนแล้วป้าจะผสมอัศวินใส่น้ำนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่แน่ใจว่าป้าอาจคิดว่าจะฉีดมื้ออื่นนะคะเพื่อนๆเพราะป้าเห็นตัวแมลงวันทองแล้วป้าจะฉีดมื้ออื่น เพื่อ ให้บำรุงต้นพุทราของเขาเลยนะคะเพราะป้าไม่ได้ฉีดโดนแล้วห่างแล้วนะคะประมาณสิบ สิบมื้อหรือสิบกว่ามื้อแล้วค่ะตั้งแต่ที่ป้าถ่ายเพื่อนๆเบิ่งพุ่นละค่ะป้าก็ฉีดแต่ตอนพุ่นแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดอีกนะคะเพื่อนๆก็หลายมื้อแล้ว เฮาก็เบิ่งไปนำนะคะเพื่อนๆชมสวนไปนำป้าก็คุยกับเพื่อนๆไปนำ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหา เอ่อเกี่ยวกับข้อใดที่สงสัยนะคะเพื่อนๆถ้าสิ่งใดที่ป้าตอบได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะป้าก็จะตอบอาจจะตอบลงในคลิปแล้วก็ตอบลงในคอมเมนต์นำนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการฮู้ก็จะได้ฮู้ไปนำกัน ในคลิปไปเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับต้นนี้เป็นต้นของแสงทองแต่ต้นนี้เป็นดอกแต่ก่อนเด้อค่ะเป็นดอกก่อน เริ่มเป็นดอกก่อนหมู่เลยเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้เบิ่งว่าจะมีผลอ่อนบ่เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกก่อนนะคะต้นนี้ จะเห็นผลอ่อนบ่ ป้าจะหาเบิ่งก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ของแสงทอง ก็จะมีหน่วยอ่อนที่บ่ค่อยหลาย นะคะ ป้าจะเบิ่ง ว่าจะมีบ่ผลอ่อนที่เห็นชัดเจนนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นต้นที่เป็นดอก ก่อน นะคะเพื่อนๆต้นนี้จะแตกกิ่งแตกยอดก่อนจะเห็นผลอ่อนบ่เดี๋ยวหาเบิ่งชัดๆกันค่ะ อ่าเห็นแล้วจ้าเพื่อนๆเห็นผลอ่อนแล้วค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันหลายเด้อค่ะจะเห็นเป็นห่างๆ จะเห็นเป็นดอกซะหลายกว่าจ้าเพื่อนๆจะบ่ทันเห็นเป็นผลอ่อนนะคะ นี่ก็คือ ต้นพันธุ์ของแสงทองจ้าแต่ของเหรียญทองนี่จะเป็นเห็นผลหลายเนาะค่ะเพื่อนๆเห็นผลหลายคือป้าถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง ค่ะแต่ว่าแสงทองก็เห็นอยู่ค่ะเห็นเป็นบางต้น แต่สำหรับต้นพันธุ์ที่เป็นแยกออกมาที่เป็นของเหรียญทองจะเห็นแทบทุกต้นค่ะผลอ่อนก็รวมทั้งต้นนี้นำค่ะที่ป้าจะถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง ก็คือ ต้นพันธุ์ของ เหรียญทองจ้ามาเบิ่งลักษณะเลยค่ะว่าจะเป็นจังใด เป็นต้นที่บ่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะถ่ายเพื่อนเบิ่งใกล้ๆนะคะ จ้าเพื่อนๆค่ะ เห็นผลอ่อนหลายค่ะเพื่อนๆเห็นผลอ่อนหลาย และดอกเพิ่นกระดกจ้า ดอกเพิ่นกระดกเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดกอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเหรียญทองค่ะเพื่อนๆถ้าเวลาเพื่อนๆจะปลูกก็คือให้สลับกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืมว่าเราต้องสลับกันกับพันธุ์แสงทองจ้า มันจะได้ ดอกที่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ จะดีกว่าเราปลูกสายพันธุ์เดียวนะคะเพื่อนๆก็ตามตำราเพิ่นนะคะ ตามสูตรของเพิ่นป้าก็ซื้อมาของอยู่สวนพ่อเปงเพิ่นกะต้นละห้าสิบบาทเด้อค่ะนี่ที่ป้าซื้อมาแต่ตอนนี้ป้าก็บ่ฮู้ว่าราคามันจะซ้ำใดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าป้าซื้อมากะตั้งแต่ปีกายนี่นะคะก็ได้ปีนึงแล้ว อาจจะแพงกว่าเก่า หรือราคาลดลงนี่ ป้าก็บ่ฮู้นะคะเพื่อนๆอาจจะบ่เป็นราคานี้แล้วสำหรับตอนนี้นะคะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆ สายพันธุ์ของ เหรียญทองนี่ดกดีแต่สำหรับป้าว่า สิบต้นต่อต้นหนึ่งนี่ เราสามารถเอาประมาณแปดต้นกันเลยนะคะเพื่อนๆแปดต้นต้นหนึ่งถึงสิเพราะว่า เอ่อรสชาติของ เหรียญทองกะถือว่ากะดีอยู่นะคะเพื่อนๆก็สามารถขายไปได้น้ำกัน ป้าคิดว่าเราสามารถ สลับได้หลายกว่าสิบต้นค่ะสำหรับคุณพ่อเพิ่นก็แนะนำว่าสิบต้นได้แต่ป้าว่าเราอาจจะเอา หลายกว่านะคะหมายถึงสิบต้นเราอาจจะเอาเหรียญทองจักสองต้นจังซี่นะคะเพื่อนๆก็ได้เพราะว่าแสงเหรียญทองนี่มันดกนะคะเพื่อนๆดูแลง่าย ดอกจะบ่ค่อยร่วงค่ะเพื่อนๆ จึงใดป้าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมมานำกัน สำหรับมื้อนี้ภารกิจป้าก็คือมาเบิ่งเอ่อแมลงวันทองนะคะเพื่อนๆ ก็คือเห็นบ่หลายนะคะเพื่อนๆป้าเห็นในสวนนี่ที่ป้าถ่ายมาก็ประมาณแค่สามตัวจ้าเพื่อนๆ แต่ป้าก็จะฉีดแล้ว การกำจัดแมลงวันทองของสวนของป้าป้าก็เล่าสู่เพื่อนๆฟังทุกเทื่อนะคะเพื่อนๆก็คืออัศวินนะคะเพื่อนๆที่ป้าฉีดเป็นหลักเลยนะคะเพื่อนๆหลักจะให้ดีก็คือเราก็เอาสารหล่อแมลงวันทองมาหล่อไว้รอบๆสวนนะคะในสวนเราก็ฉีดอัศวินไปผสมกับเอ่อที่เขาจะฉีดอยู่แล้วนะคะคือฮอร์โมน กับเอ่อ สาร ถ้าเป็นสารเคมีก็คือที่เขาป้องกันหนอนชอนใบนะคะก็ผสมไปได้เลยเขาจะบ่ได้ฉีดหลายเทื่อ ค่ะเพื่อนๆสำหรับแสงทองนี่ยังเป็นดอกหลายเนาะจ้าเป็นผลว่าหลายที่ป้าท่ายเพื่อนๆเบิ่งเห็นผลน่ะทุกเทื่อใหญ่ๆน่ะคือพันธุ์ของเหรียญทองเนาะจ้า ค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของป้าเนาะค่ะถ้ามีปัญหาจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาป้าก็จะมาตอบให้เนาะค่ะเพื่อนๆสำหรับการดูแลพุทราตอบสำหรับที่ป้าหูมานะคะหาได้เพื่อนป้าบ่ฮู้จักหรือเห็นแล้วบ่ถูกต้องเพื่อนๆก็เอาไปปรับใส่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ